ทางรัฐมนตรีวราวุธก็ระบุว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องเข้าสู่การพิจารณาให้รอบด้านนะคะว่าไทยจะเข้าร่วมอย่างไรนะคะสำหรับคำมั่นที่เกิดขึ้นในที่ประชุม COP26 ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโจ ไบเดนตลอดการทำงานเกือบจะ 1 ปีเต็มที่ผ่านมาก็เผชิญไปด้วยความท้าทายมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิด -19 ปัญหาเศรษฐกิจนะคะทำให้คะแนนนิยมของโจ ไบเดนในช่วงเวลานี้ตกต่ำลงไปอย่างต่อเนื่อง และปรากฏว่าก็มีประโยคที่ล้อเลียนและนำมาประชดถึงความนิยมของโจ ไบเดนที่ตกต่ำลงไปในช่วงเวลานี้เกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่กลายเป็นแฮชแท็กที่กำลังส่งผลต่อไบเดนไม่น้อยติดตามรายงานจากคุณเสาวลักษณ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
Please raise your right hand and repeat after me. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
The office of President of the United States.
Office of President of the United States.
And will, to the best of my ability,
Will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
นับตั้งแต่วันที่โจ ไบเดน สาบาน ตนเข้ารับตำแหน่ง
Constitution of the United States.
So help you God.
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่
So help me God.
20 มกราคม
Congratulations, Mr.
Thank you.
President.
ที่ผ่านมา หลายคนมองว่าไบเดนคือความหวังที่จะทำให้สหรัฐอเมริกากลับเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้ง หลังการบริหารประเทศในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สร้างความไม่พอใจให้กับชาวอเมริกันจำนวนมาก และนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทรัมป์นั้นพ่ายแพ้การเลือกตั้ง แต่การบริหารประเทศของไบเดนตลอดระยะเวลา 9 เดือนที่ผ่านมา ดูเหมือนจะไม่ถูกใจชาวอเมริกันจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายควบคุมการระบาดของโควิด -19 ที่ไบเดนกำหนดนโยบายให้ชาวอเมริกันฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เช่นการออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องฉีดวัคซีน จนทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ชาวอเมริกันยังมองว่าการที่ไบเดนตัดสินใจถอนกองกำลังออกจากอัฟกานิสถานเป็นเรื่องที่ผิดพลาด เพราะทำให้อัฟกานิสถานตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มตอลิบานอีกครั้ง ประเด็นเหล่านี้ส่งผลให้คะแนนนิยมของไบเดนตกต่ำเป็นประวัติการณ์ โดยช่วงแรกที่รับตำแหน่งคะแนนนิยมของเขาอยู่ที่53%ส่วนความเห็นในแง่ลบมีเพียง36%เท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปคะแนนนิยมลดลงเรื่อยๆ สวนทางกับความเห็นในแง่ลบที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ผลการสำรวจล่าสุดพบว่าชาวอเมริกันพอใจการทำงานของไบเดนเพียง48%เท่านั้น ส่วนฝั่งที่ไม่พอใจนั้นมีมากกว่าครึ่งหนึ่งโดยอยู่ที่52%นอกจากนี้ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ยังเห็นว่าไบเดนไม่ให้ความสำคัญกับปัญหาที่รุนแรงที่สุดของประเทศ โดยปัญหาที่ชาวอเมริกันมองว่ารุนแรงที่สุด อันดับแรกคือปัญหาด้านเศรษฐกิจ ตามมาด้วยการระบาดของโควิด -19 ปัญหาผู้อพยพ ปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง และความมั่นคงของชาติ ความไม่พอใจในตัวผู้นำสหรัฐสะท้อนออกมาในหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือการใช้วลีใหม่ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในการแข่งขันรถ NASCAR ที่รัฐแอลาบามาในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ในขณะที่ผู้สื่อข่าวกำลังสัมภาษณ์แบรนดอน บราวน์ซึ่งเป็นผู้ชนะการแข่งขัน ปรากฏว่ามีเสียงคนดูตะโกนออกมา ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าคนดูส่งเสียงเชียร์แบรนดอนด้วยการตะโกนคำว่า Let's go Brandon
Oh my God, it's just such an unbelievable moment.
Brandon, you also told me, as you can hear the chants from the crowd,
แต่จริงๆแล้วคนดูตะโกนต่อว่าไบ เดนด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วยคำว่า
let's go, Brandon. Brandon, you.
F จุดจุดจุดโจ ไบเดน ส่งผลให้วลีนี้มีความหมายเท่ากับการต่อว่าไบเดน วลีนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มต่อต้านไบเดนรวมถึงนักการเมืองของพรรครีพับลิกัน อย่างเจฟ ดันแคนที่พิมพ์วลีนี้ลงบนหน้ากากอนามัย เช่นเดียวกับเท็ด ครูซสมาชิกวุฒิสภาจากรัฐเท็กซัสสังกัดพรรครีพับลิกันที่ถ่ายรูปคู่กับผู้สนับสนุนที่ชูป้ายวลีนี้เพื่อต่อต้านไบเดนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีนักร้องอีกหลายคนที่นำวลีนี้ไปแต่งเป็นเพลงล้อเลียนไบเดน ปรากฏว่าได้รับความสนใจอย่างมาก สิ่งเหล่านี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่าชาวอเมริกันจำนวนไม่น้อย เริ่มเบื่อหน่ายและไม่พอใจผลงานของไบเดน ทั้งๆที่เขาอยู่ในตำแหน่งไม่ถึง1ปี ความนิยมที่ถดถอยลงเรื่อยๆ อาจจะส่งผลต่อการเลือกตั้งกลางเทอม
So far, we still have peril
รวมถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024
and significant possibilities.
You all.
ที่อดีตประธานาธิบดีโด
God bless you,
นัลด์ทรัมป์ อาจจะกลับมาทวงเก้าอี้ประธานาธิบ
and God bless America.
ดีคืน
Thank you all for being here. This is incredible. Thank you very much.